สวัสดีครับ CaribianBoy ครับ จากทริปที่แล้วที่ไปเข้าป่ามาเนี่ย จะเห็นว่าการบรรทุกของของJimnyเราเนี่ย ด้วยพื้นที่เขาเขาน้อยนะครับ เวลาวางของอะไรมันก็จะวางซ้อนๆกัน แล้วเวลาจะหยิบมาใช้เนี่ย หรือเวลารถมันโคลงเคลงเนี่ย มัน ไม่โอเคนะครับ หยิบยากของจะล้มจะอะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำชั้นวาง เพิ่มชั้นวางเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะแยกของหนักไว้ข้างล่างของเบาไว้ข้างบนนะครับ แล้วเวลาหยิบใช้งาน เวลารถเอียง มันจะมันน่าจะดูดีกว่านะครับ ลองดูนะครับว่าเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ตามไปกันกับ CaribianBoy ครับ วัสดุที่ผมเลือกใช้นะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกอะไรอลูมิเนียม อลูมิเนียมฉาก หนึ่งนิ้วนะครับ พอดีไป ที่ร้านแล้วมันเจออยู่พอดีก็เลย ความยาวได้ หรือจะเป็นเหล็กอะไรก็ได้นะครับ เหล็กฉากอะไรได้ แต่ว่า ผมว่าอันนี้สวยดี อลูมิเนียมฉากหนึ่งนิ้วหนาประมาณสามมิล นะครับทำเป็น ตัวรับข้าง ส่วนตัวชั้นวางนะครับ ก็ ไปเดินโฮมโปรก็ได้ไอ้เจ้านี้มาครับ เป็น มันเหมือนเป็นเหล็กเหล็กเหล็กที่แขวนผ้าในตู้ครับ ก็น่าจะใช้ได้หนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อนี้ อ่า ยี่ห้อนี้นะครับ ลองดูว่ามันจะออกมา จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปกันครับ CaribianBoy ครับ ครับผมตำแหน่งที่ ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือตรงประมาณตรงนี้นะครับ ด้านข้าง นะครับ ก็ จะยึดด้วยเจ้าอลูมิเนียมฉากอย่างนี้ โดยประมาณ นะครับ รูเนี่ยนะครับในรถในJimnyหรือว่าคาริเบียนเนี่ยรูมันมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เออเขาจะไม่มีไม่มีเกลียวอยู่นะครับ เราก็จัดการใส่เกลียวด้วยอาจจะเป็น hook rivet nut หรืออะไรก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องไปเจาะรถเพิ่มไม่เสียรถนะครับ ก็ใช้อาศัยรูที่ ที่มีอยู่แล้วกันนะครับ ก็เหล็กฉากนะอ่าไม่ใช่เหล็กฉากสิอลูมิเนียมฉากนะครับ mark เข้าไป นะครับ เดี๋ยวเราก็เจาะ ปึ๊บประมาณนี้ นะครับพอเราได้ เจาะรูเรียบร้อยก็มาลองใส่กันดู เป็นยังไงเดี๋ยวรู้กัน เรียบร้อยซ้ายขวา ต่อไปนะครับเราก็เดี๋ยวมาทำคานรับของกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ วัดความยาวของ คานที่เราจะวาง นะครับ ว่าเท่าไหร่ อันนี้คาริเบียนกับ Jimny กว้างเท่ากันนะครับรถไม่ต่างต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็เสร็จนะครับ ชั้น วางของ นะครับก็ เดี๋ยวจะลองเทสด้วยการเอา ของมามามาใส่ดูนะครับว่า มันจะได้ ดังที่เราคิดไหมนะครับ ลองดูครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ ชั้นวางของนะครับในรถ ใส่ทำได้ใส่ได้ทั้งคาริเบียนแล้วก็ Jimny นะครับ งบประมาณ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ วัสดุหาเอาง่ายๆนะครับ ก็ ทำไม่ยากใช้เวลาสัก สองสาม ชั่วโมงนะครับถ้าอุปกรณ์พร้อมๆเครื่องมือพร้อมๆนะครับ ก็เป็นชั้นวางนะครับ แล้วเราก็รัดอีกทีหนึ่งมันก็จะแน่นเวลาไปออกทริปออกอะไรมันก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยดี นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับเป็นแนวทางนะครับว่า ของมันเยอะรถมันเล็ก ทำไงให้มันไปได้หมดนะครับ ก็ลองดูนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม CaribianBoy นะครับก็เดี๋ยวดูว่าคราวหน้าเราจะไปดูอะไร ไปทำอะไรที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ